ก็นะครับสวัสดีครับวันนี้ก็เป็น อี พี ที่สองนะครับสำหรับเครื่อง Anycubic Photon นะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง Anycubic Photon เป็นเครื่องอ่า พิมพ์ สาม ดี แบบเรซินนะครับตัวนี้ <coughs> ด้วยขนาดการพิมพ์ประมาณสิบ สิบเอ็ด เซนนะครับ กว้าง สิบเอ็ด เซนลึก หก เซนสูง สิบห้า เซนนะครับสูงเท่ากับ สิบห้า เซนอันนี้ สิบสอง เซนนะครับแล้วก็เครื่องเป็นเครื่อง Anycubic Photon นะครับ เรามาแนะนำเมนูการใช้งานกันนะครับสำหรับเครื่อง Anycubic Photon นะครับเมนูการใช้งานหลักนะครับมีทั้งหมดสามเมนูนะครับคือเมนู Print นะครับ เมนู System และเมนู Tool นะครับเราก็ไปทีละเมนูเลยดีกว่านะครับ ส่วนเมนูแรกที่ผมจะแนะนำนะครับคือ เมนู Print นะครับ ในเมนู Print นะครับก็เราก็จะสามารถเลือกเลือกว่าปุ่ม Print นะครับเลือกไฟล์ที่ต้องการ Print ได้เลยนะครับส่วนไฟล์ที่จะ Print ได้ครับเขาจะแสดงเป็นรูปภาพขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ เลือกเข้าไปได้เลยนะครับเลือกไปพิมพ์นะครับ นะเลือกได้พิมพ์เลือกไปพิมพ์เลยครับก็แสดงรูปภาพให้เราเห็นนะครับพร้อม ของว่าเราให้กดมีปุ่มสามปุ่มด้านข้างนะครับมีปุ่มรูปถังขยะคือเอาไว้สำหรับลบปุ่มเพย์ไม่สำหรับพิมพ์นะครับปุ่มย้อนกลับคือ back กลับไปเมนู อ่าเริ่มต้นนะครับก็นะครับปุ่มลบคือลบไฟล์นี้ออกไปเลยนะครับอ่าถ้ากดลบปุ๊บมันก็จะลบมันก็ จะถามว่าคุณต้องการลบหรือไม่นะถ้ากด yes ปุ๊บก็เขาจะต้องการลบให้ทันทีนะครับตัวนี้กรณีกรณีนี้ผมขอเป็นกด no นะครับ อ่า ต่อไปนะครับปุ่ม play ก็คือเราสามารถคลิกปุ่ม play นะครับตอนนี้คือระบบก็จะทำการพิมพ์นะครับพิมพ์นะ เซตลงมาที่ home นะครับระบบทำการพิมพ์ นะครับเราสามารถคลิกปุ่มไหนได้บ้างระหว่างที่พิมพ์นะครับเราคลิกปุ่ม pause คือหยุดนะครับหยุดการพิมพ์นะครับปุ่ม pause นะครับปุ่ม pause ตรงนี้หยุดการพิมพ์นะครับปุ่ม play นะครับคือพิมพ์ต่อนะครับ อ่าตัวนี้คือยังยังคือเขาต้องลงมาก่อนนะครับให้ layer แรกทำงานก่อนเขาถึงจะ pause ให้นะครับสำหรับเมนู ของของเครื่องนี้ Photon นะครับ ตัวนี้แล้วก็เมนู setting ตรงนี้นะครับ เราสามารถปรับแก้ค่าตรงนี้ได้นะครับ ปรับแก้ค่าตรงนี้ได้นะครับ ปรับแก้ค่าตรงนี้ได้นะครับ โดยการคลิกไปที่ตัวเลขนะครับที่เราต้องการแก้ค่านะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างให้เราแก้ค่านะครับเราก็เลือกว่าเราต้องแก้ค่าเป็นเลขอะไรนะครับเราสามารถ delete กด delete ค่านะครับเราเพิ่มเลขค่าเข้าไปเราคลิกเครื่องหมายถูกนะครับค่าจะก็เปลี่ยนแปลงนะครับค่าในการพิมพ์ก็จะเปลี่ยนแปลงนะครับเราสามารถคลิกได้ทุกอันเลยนะครับในการในเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงค่า ตรงนี้นะครับก็ อ่า โอเคนะครับสำหรับเมนูพิมพ์นะครับเบื้องต้นนะครับในการพิมพ์นะครับก็มีประมาณนี้นะครับอ่า อ่า ถ้าเกิดเราบอกว่าเราจะยกเลิกการพิมพ์เรากดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมข้างบนนะครับก็คือการยกเลิกการพิมพ์หยุดการพิมพ์เลยนะครับ อ่าสมมติการยกเลิกการพิมพ์ใช่หรือไม่โอเค เรายกเลิกการพิมพ์นะครับ เครื่องพิมพ์ก็จะยกเลิกการพิมพ์นะครับ ต่อไปนะครับเป็นเมนูที่ สอง เป็นเมนูซิอ่า System นะครับ System หลักๆนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนภาษา language นะครับ ก็เลือกเป็นภาษา สอง ภาษานะครับ มีภาษาจีนกับภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนใหญ่เราใช้ภาษาอังกฤษกันอยู่แล้วนะครับ Service นะครับ ตัว Service ตัวนี้ก็จะบอกว่าเราสามารถ Service อ่ากับเครื่องนี้ได้ที่ไหนนะครับ ก็จะบอกแบบบอก ยู อาร์ แอล พร้อมอ่า serial number นะครับ ตัวนี้ให้เราไปติดต่อ Service ได้นะครับ ตัวนี้ Info นะครับ ตัวนี้ Info สำคัญนิดนึงนะครับสำหรับ Info นะครับ เอาไว้สำหรับดูเวอร์ชันเฟิร์มแวร์ว่าตอนนี้เฟิร์มแวร์ตัวนี้เวอร์ชันอะไรนะครับ ตัวนี้เป็นเฟิร์มแวร์เวอร์ชันตัว สี่จุด สี่จุดสอง นะครับ สี่จุดสองจุดห้า นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันเก่านะครับ ยังไม่มีการอัปเกรดใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับตัวเฟิร์มแวร์ตัวนี้นะครับ สำหรับเมนู System เรามีมีการปิดเสียงได้ด้วยนะครับสำหรับเมนู Info นะครับปิดเสียงเวลาเรา touch screen เรากดปิดเสียงเครื่องหมายจะเป็นกากบาทข้างหน้าลูกลำโพงนะครับตัวนี้สามารถปิดเสียงนี้ได้นะครับ โอเคนะครับ ตัว Info ก็ Return มี สาม เมนูนะครับสำหรับเมนู System นะครับ ส่วนเมนูต่อไปนะครับ เป็นเมนู Tool นะครับ เมนู Tool นะครับ ก็มีทั้งหมดนะครับ อ่า สามสี่สี่เมนูด้วยกันนะครับสี่เมนูหลักๆคือเมนูย้อนกลับเมนู stop คือหยุดการเคลื่อนคือคือ emergency stop ครับตรงนี้กดนะครับว่ากด emergency stop ตรงนี้ได้นะครับ ว่าเราทำอะไรก็แล้วแต่เรากด emergency stop ตรงนี้ได้นะครับกรณีที่เราแบบต้องการ stop เครื่องอะไรตรงนี้ emergency emergency stop ตรงนี้ได้นะครับ ก็ ยู วี detection นะครับ เราสามารถกดตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเอาทีละเมนูนะครับ emergency stop ผ่านไปนะตัวนี้ move แกน Z นะครับ ตัว move แกน Z ก็คือเราสามารถปรับขึ้นลงขึ้นลงแกน Z ได้รวมถึงการใช้ปุ่ม home นะครับปุ่ม home อ่าคำว่าปุ่ม home หมายถึงว่าอ่าตัวถาดพิมพ์จะลงมาที่บริเวณตำแหน่ง home position นะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้นะครับหลายๆ คนจะตกม้าตายนะครับ ในการในการทำอ่าเขาเรียกว่า Z zero position นะครับ คือตัวนี้มันต้องกดก่อนหนึ่งทีนะครับ ถึงจะเขาจะถึงจะรู้ว่าปุ่ม home อยู่ตรงไหนนะครับ เราไม่สามารถกดปุ่มลงลงมาเรื่อยๆได้ จนแบบให้แบบ อ่าถาดพิมพ์มันจะลงมาเรื่อยๆ ได้ไม่สุดนะครับ ตอนนี้คืออาจจะตกม้าตายตรงนี้หลายๆคนนะครับ ก็ทำไมเราไม่สามารถตั้ง zero position หรือตำแหน่งที่ ก่อนพิมพ์ได้นะครับ ในระดับที่ถูกต้องนะครับ ก็คือมันไม่ลงมาลงมาไม่สุดนะครับ เราต้องกดปุ่ม home ก่อนหนึ่งที นะครับ ตัวนี้ต่อไปนะครับคือเราสามารถกำหนดกำหนด อ่า อ่า เขาเรียกว่า ปริมาณเขาเรียกว่า จำนวนนะครับ การยกขึ้นได้นะครับ เช่นเราจะต้องการยกขึ้นยกลงประมาณกี่มิลนะครับ เราสามารถกำหนดจำนวนได้นะครับ เช่นตอนนี้คือผมต้องการยกขึ้นประมาณสิบมิลนะครับ เครื่องจะขึ้นสิบมิล นะครับ ถ้าเกิดขึ้นแค่หนึ่งมิลนะครับ กดหนึ่งครั้งขึ้นนะก็ขึ้นแค่หนึ่งมิลนะครับ ขึ้น ศูนย์จุดหนึ่ง มิล อ่าเอาขึ้น ศูนย์จุดหนึ่ง มิลนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราจะกดรัวๆนะครับ กดรัวๆ แล้วเราจะสามารถกดให้มันอยู่ stop ได้เหมือนกันนะครับ กดโดย emergency stop ตรงข้างล่างนะครับ เราจะหยุดทันทีนะครับ ตามที่ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ก็โอเคสำหรับการ move นะครับแกน Z นะครับ ก็จะมีเท่านี้นะครับ ก็ back กลับนะครับ ต่อไปคือ ยู วี detection นะครับ ตัวนี้สำหรับตรวจสอบหรือเช็คแสง ยู วี นะครับ กรณีที่ว่าเช็ค ยู วี มันมีปัญหานะครับ ดูแสง ยู วี ตรงนี้นะครับ ก็เปิดนะครับ ตัวนี้เขาจะแสดงเป็น shape สี่เหลี่ยมให้ขึ้นมานะครับ ตัวนี้เช็คก่อนว่าหน้าจอโอเคทำงานปกติหรือเปล่านะครับ หรือมีการแบบ มีแสดงการผิดปกติของหน้าจอนะครับ เราสามารถตรวจสอบได้จากเมนูนี้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับเครื่อง Anycubic Photon นะครับ ตัวนี้ Z Zero Position นะครับ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเราตั้ง ตำแหน่งนะครับตำแหน่งตรงนี้นะครับ ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีการ adjust ค่าตรงนี้ให้เรียบร้อย แล้วเราก็ back กลับมาทำ เขาเรียกว่าตั้งค่า zero position ซึ่งจะสอนใน อี พี ต่อต่อไปนะครับสำหรับการตั้งค่า zero position ซึ่งอันนี้เป็นส่วนที่จำเป็นนะครับสำหรับการ ตั้งค่าของเครื่อง Anycubic Photon นะครับหรือ Photon S ก็ตามก็ใช้เหมือนกันนะครับลักษณะเดียวกันก็โอเคเมื่อเราตั้งค่านี้เอาลงอีกสักหนึ่งมิลนะครับอ่าเอาลงอ่าโอเคเรา back กลับเราถ้าเกิดว่าเราจะตั้ง zero position เราคลิกนี้นะก็กด yes ครับอันนี้คือ zero position ของเขานะครับ จริงๆแล้วมันต้องมีเอากระดาษมาวัดนะครับ ซึ่งจะคุยกันใน อี พี หน้า นะครับ ในหลักๆก็มีเมนูทั้งหมดนะครับ อ่า ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ เมนูนะครับ ตัวนี้เป็นเมนู back กลับนะ ซึ่งเป็นเมนู default พื้นฐานโดย นะครับสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สอง ของเครื่อง Anycubic Photon นะครับ แนะนำเมนูการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ของเครื่อง Anycubic Photon นะครับ เป็นตัว Photon เป็นตัว Photon รุ่นแรกนะครับ ซึ่งสังเกตได้จากตัวนี้เป็น body เหล็กนะครับ ซึ่งหลักๆ Anycubic Photon จะออกมาอยู่ประมาณ สาม แบบนะครับ คือเป็นแบบไฮบริดแบบตัวไฮบริดคือใช้เฟิร์มแวร์ที่เป็นเป็นตัวเฟิร์มแวร์หรือเมนบอร์ด controller board เป็นของ Anycubic Photon S แต่ body ยังเป็น Anycubic Photon อยู่นะครับนะตัวนี้ครับ ซึ่งจะได้ความพิเศษของตัวเมนบอร์ดตัวใหม่เข้าไปเฟิร์มแวร์ตัวใหม่เข้าไปการทำงานของตัว เฟิร์มแวร์ของตัวใหม่ ยู ไอ ของตัวใหม่เข้าไปนะครับ ตัวเป็นรุ่นไฮบริดนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกของ Anycubic Photon นะครับ อ่าไป gen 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 ที่สองนะครับ gen แรกก็จะเป็นตัวนี้ตรงนี้จะเป็นสีฟ้าอ่าตัวนี้เป็น gen ที่สองนะครับ อ่าโอเคนะสำหรับอ่าขอบคุณนะครับสำหรับผู้ติดตามและรับชมและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อี พี หน้านะครับ ผมก็จะมาขอสอนการตั้งเรียกว่า zero position หรือ Z เท่ากับศูนย์นะครับ การตั้ง Z เท่ากับศูนย์หรือตั้งฐานก่อนที่จะพิมพ์นะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบ การแนะนำเมนูการทำงานเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ